คนเก่าเล่าอดีต เล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจ ประวัติศาสตร์หนไหน ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุล อดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ค่ะท่านผู้ฟังค่ะนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงคนเก่าเล่าอดีตนะคะพาท่านผู้ฟังค่ะไปพบกับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลเลยนะคะตอนนี้อยู่กับรายการทันประเด็นเป็นข่าวแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพัชรินทร์สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะได้เวลาคนเก่าเล่าอดีตแล้วนะคะความเดิมเมื่อตอนที่แล้วค่ะหลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จกลับจากหงสาวดีพม่าเนี่ยได้2ปีได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นอุปราชแห่งกรุงศรีอยุธยาให้มาปกครองเมืองพิษณุโลกในปี 2114 ทรงจัดตั้งกองทัพเพื่อเตรียมการในภารกิจที่สำคัญนะคะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรนะคะเชิญอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลค่ะเล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังกันเลยค่ะ
ครับขอบคุณคุณพัชรินทร์ครับ การเสด็จมาปกครองเมืองพิษณุโลกหัวเมืองชั้นเอกเป็นเวลา 13 ปีในฐานะองค์อุปราชของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในขณะนั้นเนี่ย ก็อย่าลืมว่าในช่วงนั้นเนี่ยเราเป็นเมืองขึ้นของพม่านะครับ
ค่ะ
ถึงแม้จะมีพระมหากษัตริย์ปกครองกรุงศรีอยุธยาอยู่แต่ถึงสิ้นปีก็จะต้องส่งเครื่องบรรณาการไปถวายพระเจ้าหงสาวดีของพม่า และพม่านี่ก็ใช้ไทยสารพัดแล้วนะครับคุณพัชรินทร์
ค่ะ
เมืองไหนที่พม่าตีไม่ได้ก็จะสั่งให้ไทยยกทัพไปตีให้หน่อยแม้กระทั่งเมืองบนภูเขาสูงอย่างเช่นเมืองลุงเมืองคังอย่างนี้เป็นต้น สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงยกกองทัพอันเกรียงไกรของเมืองพิษณุโลกไปตีได้จนหมดสิ้น จนเป็นที่หวั่นวิตกของพม่าเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เมื่อถึงคราวพม่าเปลี่ยนแผ่นดินพระเจ้าบุเรงนองสวรรคต พระราชโอรสคือพระเจ้านันทบุเรงขึ้นเป็นกษัตริย์ของพม่า ทรงเห็นว่าฝีมือการรบของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี่เก่งกาจเกินไปแล้ว และก็ทรงคิดว่าหากปล่อยไว้ ก็จะเป็นอันตรายกับพม่า จึงรับสั่งเป็นทางลับกับบรรดาแม่ทัพนายกองของพม่าว่า คงจะต้องลอบปลงพระชนลอบสังหารสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จนถึงปี 2127 พม่าก็ใช้ให้ไทยยกทัพไปตีอังวะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงยกกองทัพออกจากเมืองพิษณุโลกไปจะไปตีอังวะตามคำสั่งของพม่า ยังไม่ถึงอังวะแล้วนะครับถึงแค่เมืองแคลง ก็ทรงทราบ ข่าวจากพระมหาเถรขันช่องว่าพม่าจะลอบปลงพระชน ทรงพิโรธโกรธมากเลยนะครับทรงหยิบคนโทน้ำ ขึ้นมาแล้วก็เทน้ำลงดินประกาศอิสรภาพเป็นสัจวาจาว่า แต่นี้ต่อไปกรุงศรีอยุธยากับหงสาวดีขาดทางไมตรีต่อกัน มิได้เป็นมิตรกันตั้งแต่เก่า เป็นการประกาศเอกราชไม่ขึ้นกับพม่าอีกต่อไป แล้วก็ชักชวนคนไทยจำนวนมากซึ่งถูก กวาดต้อนมาเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาให้เดินทางกลับอยุธยาพร้อมกัน เสด็จกลับถึงกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ได้เข้าไปถวายรายงานพระราชบิดา ว่าได้ประกาศอิสรภาพไปแล้วไม่เป็นเมืองขึ้นของพม่าอีกต่อไป ใน บอกว่า ประวัติศาสตร์ได้บอกว่าพระราชบิดาคือพระมหาธรรมราชาทรงรับสั่งกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชว่า ในกรุงศรีอยุธยาในขณะนั้นก็มีคนเหลืออยู่น้อย ก็รับสั่งให้เทครัว การเทครัวคือการอพยพผู้คนจากหัวเมืองฝ่ายเหนือ หัวเมืองฝ่ายเหนือในขณะนั้นก็คือพิษณุโลกพิจิตรสุโขทัยกำแพงเพชร เอาไปไว้ที่กรุงศรีอยุธยาเพื่อไปรักษาเมืองหลวง เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ก็บันทึกไว้ว่า เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้เสด็จออกจากเมืองพิษณุโลกและพระราชวังจันทร์พร้อมผู้คนไปแล้วนั้นเมืองพิษณุโลกและพระราชวังจันทร์ถูกทิ้งร้าง หลายคนถามว่าทิ้งร้างนี่ทิ้งร้างขนาดไหนก็ขอเรียนว่าทิ้งร้างขนาดป่าขึ้นเต็มไปหมดเลย
อืม
เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จออกจากพระราชวังจันทร์ไปแล้ว ก็ไม่มีอุปราชองค์ใดมาประทับที่นี่อีกเลย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นองค์สุดท้าย หลังจากนั้นเมืองพิษณุโลกก็มีขุนนางชั้นผู้ใหญ่ มาปกครองต่อ เป็นตำแหน่งเจ้าพญาพิษณุโลก ต้องเป็นเจ้าพญานะครับเพราะว่าเป็นหัวเมืองชั้นเอก ในส่วนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้เสด็จไปประทับณพระราชวังจันทร์เกษมที่กรุงศรีอยุธยา หลังจากนั้นไม่นานก็ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาต่อจากพระราชบิดา ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2133 3ทรงนำกองทัพไปขยายอาณาเขตของราชอาณาจักรออกไปอย่างกว้างขวางเลยทีเดียว จนเป็นที่ขั้นกรามของบรรดาข้าศึกทั้งหลาย แล้วก็ยุทธวิธีการยุทธที่สำคัญ นั่นคือศึกยุทธหัตถี ในปี 2135 ทรงรบกับพม่าอุปราชาของพม่า ชนะนะครับโดยได้รับชัยชนะอย่างงดงามการชนช้างศึกยุทธหัตถีบนคอช้าง ก็เป็นที่เกรงกลัวของพม่าเป็นอย่างยิ่ง หลังจากศึกยุทธหัตถีแล้วพม่าไม่มาไทยอีกเลย150 ปี
ค่ะ
150 ปีหลังจากนั้นจึงเป็นยุคทองของกรุงศรีอยุธยา อย่างแท้จริง นั่นเป็นเพราะพระบรมเดชานุภาพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระองค์นั้น วันพุธหน้าจะเล่าให้ฟังต่อถึงพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยากับเมืองพิษณุโลกในตอนที่ 5 ต่อไป
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามฟังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีต ได้เป็นประจำทุกวันพุธ ท่านอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีข้อเสนอแนะ แจ้งได้ที่ สวท.พิษณุโลก โทรศัพท์ 055 267 049 หรือเพจ Facebook สวท.พิษณุโลก.